เขาก็เลยบอกว่าเคสของเราอ่ะ มันอันตรายเกินไปที่จะให้หลับหรือจะใช้ยาเบลอ กลัวว่าเราจะไม่ฟื้น แล้วก็แบบโอ๊ยตายแล้ว หนูเปลี่ยนใจแล้วอ่ะ หนูอยากกลับบ้าน หนูว่าอย่างนี้นะ เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ ตอนนี้กุ้งก็ มาอยู่ข้างนอกนะคะ พาลูก มาดูม้านะคะ ตรงนี้เขาเลี้ยงม้ากันนะคะ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูกล้อง ข้างหน้าดีกว่านะคะ กล้องหลัง แต่กุ้งก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไม เขาถึงนิยมเอาผ้าเอาอะไรมาปิดตาม้า บางคนเขาก็บอกว่า เพื่อที่จะไม่ให้ม้าตกใจ แต่เท่าที่กุ้งดูนะ มันเป็นผ้าแบบตะข่ายบางๆเองนะ แล้วกุ้งคิดว่ามันน่าจะป้องกันแมลงมากกว่าเนาะ นี่ค่ะ บ้านเขาน่าอยู่เนาะ ให้ดูบรรยากาศ รอบๆนะคะ โอเค วันนี้กุ้งก็จะมาพูดถึง ประสบการณ์ที่กุ้งเคยเสริมหน้าอกมานะคะ กุ้ง เสริมมาได้ประมาณ กี่ปีแล้วอะ3 ปี 4 ปี น่าจะประมาณ 4-5 ปีมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เสริมมา กุ้งเลือกที่จะไปเสริมกับหมอชื่อดังท่านหนึ่งนะคะ เป็นคลินิก ย่านประตูน้ำนะคะ เลือกทรง เลือกไซส์ เลือกขนาดอะไรทุกอย่างคุณหมอเขาจะเป็นคนเลือกให้ ทั้งหมดนะคะ เป็นคนตัดสินใจว่าแบบไหนจะเข้ากับเรา ของกุ้งนี่จะเป็นเสริม เหนือกล้ามเนื้อค่ะ เนาะกุ้งก็ไม่รู้ว่าทำไมคุณหมอเลือกที่จะเสริมเหนือกล้ามเนื้อให้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยกุ้งเป็นเคสเนื้อน้อยเนาะ หน้าอก แบน ราบเหมือนกระเทยเลยจริงๆ คุณหมอเขาควรจะ เลือกที่จะเสริมให้เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใต้กล้ามเนื้อมากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สงสัยเขากลัวว่าเราจะเจ็บเกินไปจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าตอนที่กุ้งไปเสริมเนี่ย คือ กุ้ง เป็นโรคไทรอยด์อยู่นะคะ เป็นโรคประจำมีโรคประจำตัวอยู่ แล้วก็เป็นไมเกรน ร่วมด้วยนะคะ คุณหมอเขาก็เลย ตัดสินใจที่จะผ่าสดนะคะไม่ใช้ยาเบลอไม่ใช้ยาสลบใดๆทั้งสิ้น กุ้งรับรู้ทุกขั้นตอนนะคะเวลาที่คุณหมอเขาทำการผ่าตัดเนาะ แต่กุ้งจะบอกก่อนนะก่อนที่กุ้งจะทำการ ผ่าตัดเนี่ยคุณหมอให้เซ็นใบ อะไรไม่รู้อะ แต่กุ้งคิดว่าน่าจะต้องเซ็นทุกคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นั่นแหละค่ะ ตอนแรก <coughs> แต่กุ้งจะบอกก่อนว่า กุ้งเป็นไทรอยด์แต่ตอนนั้นกุ้งเพิ่งหาย จากไทรอยด์เหมือนกับแบบว่าจริงๆไทรอยด์มันไม่ได้หายขาดหรอกค่ะ มันจะหายไปแล้วมันก็จะกลับมาใหม่ คือช่วงแรกอ่ะ มันยังไม่กลับมาครับเราเพิ่งกินแล้วก็เพิ่งหายใช่ไหม แล้วทีนี้กุ้งก็เลยตัดสินใจที่จะไปเสริมหน้าอกเพราะว่า อยากจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองและทีนี้ เราก็ ไปเราก็บอกหมอว่าเรา มีโรคประจำตัวอะไรเราบอกหมอทุกอย่างเพราะเราก็กลัว เพราะว่าบางทีก็ได้ยินข่าวออกมาว่าไปผ่าตัดที่ ไปผ่าตัดเสริมหน้าอกที่คลินิกนู่นนี่นั่นแล้วก็เสียชีวิตกันอะไรเงี้ยกุ้งก็เป็นคนที่ขี้กลัวแล้วก็ยังไม่เคยผ่าตัดใหญ่มาก่อนนะคะก็จะเป็นครั้งแรกที่กุ้งไปผ่าตัดหน้าอกคือผ่าตัดใหญ่เนาะ นั่นแหละค่ะและทีนี้ ตอนแรกคุณหมอก็ยังไม่ได้บอกนะว่าเขาจะผ่าตัดสดให้กุ้ง ก็ กุ้งก็คิดว่ากุ้งจะได้ใช้ยาเบลอเหมือนคนอื่นเขา ทีนี้ก็ ถึงเวลา ขึ้นเตียงคืออันดับแรกที่ไปถึงเนี่ย
Dann geht weiter. Ah.
ลูกอยากมาเข้ากล้องด้วยนะคะ โอเค นางอยากมาเข้ากล้องด้วย <laughs> ใส่ชุดไทยให้นางซื้อมาจากที่ไทยค่ะโอเคต่อเลยนะคะก็พอไปถึงเนี่ย กุ้ง ก็ทำการ เหมือนคุณหมอจะวาดไซส์วาดทรงนะคะอันดับแรก แล้วอันดับที่สองก็ไปรอคิวเนาะ ก็ไปรอคิว ตอนที่เราไปรอคิวเนี่ยกุ้งได้คิว คนที่สามนะกุ้งก็ไม่รู้ว่าทำไม กุ้งคิดว่าคุณหมอน่าจะดูจาก เคสยากง่ายจากคนตัวเล็กตัวใหญ่หรือเปล่าอันนี้กุ้งไม่แน่ใจกุ้งได้เคส คนที่สามเป็นคิวที่สามนะคะ นั่นแหละ พอเข้าไปแล้ว ก็ทำการมัดมือมัดเท้า ทำการมัดมือมัดเท้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ยิ้มสิ ค่ะ ขอโทษที นางอยากไปดูม้ากับพ่อ ค่ะก็ทำการมัดมือมัดเท้านะคะ จำไม่ได้ว่าเท้าได้มัดหรือเปล่าแต่จำได้ว่าต้องมัดมือนะคะแล้วก็ต้องกางแขนออกเหมือนไม้กางเขนนะคะแล้วทีนี้ คุณหมอพยาบาลก็จะฉีดยาทำความสะอาดตรงช่วงหน้าอกให้เราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ตรงใต้รักแร้เพราะว่าผ่าตัดตรงใต้รักแร้นะคะ ชุก จะเห็นอยู่เป็นรอยนะคะแต่ข้างนี้รู้สึกว่าเป็นเยอะกว่านิดนึงเป็นรอยแผลเป็นนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้ พอ ทำความสะอาดเสร็จฉีดยา ชาให้น้ำเกลืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะหลับเนาะแต่ไม่หลับ เราก็ได้ยิน ทุกอย่างเวลา พยาบาลหรือหมอทำอะไรเงี้ยเราก็เลยถามว่าเอ้าเราไม่หลับหรอเราคิดว่าเราจะหลับอะไรเงี้ยเขาก็เลยว่า เคสของเราอ่ะ มันอันตรายเกินไปที่จะให้หลับหรือจะใช้ยาเบลอ กลัวว่าเราจะไม่ฟื้นเราก็แบบโอ๊ยตายแล้วหนู เปลี่ยนใจแล้วอ่ะหนูอยากกลับบ้านหนูว่าอย่างงี้เนาะอยากกลับบ้านขอไม่ทำได้ไหมคะคุณหมออะไรเงี้ยคือมันไม่ทันแล้วอ่ะเขาฉีดยาเขาอะไรทุกอย่างแล้วก็กลายเป็นว่า ต้องทำเนาะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเราก็ทำเราก็ นั่นแหละเราก็พยายามที่จะอดทนนะเรารู้สึกตอนเวลาเขากรีดนะคะแล้วก็เจ็บที่สุดคือตอนที่ยัดซิลิโคนเจ็บ คือเราร้องโอ๊ยโอ๊ยตลอดเลยคุณหมอเขาก็แอบดุเรานิดนึงว่าถ้าเป็นคุณหมอท่านอื่นนี่คงจะไล่กลับบ้านไปแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยคือเราต้องอดทนอะถ้าเราอยากสวยเราอยากจะทำอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะก็กลายเป็นว่า อดทนจนเสร็จน่ากุ้งไม่แน่ใจว่าผ่านไปกี่นาทีนะ ไม่แน่ใจว่าครึ่งชั่วโมงหรือเปล่านั่นแหละค่ะ พอทำเสร็จออกมา ก็ มีคนช่วยพยุงเรา มาที่เตียงพักคนไข้นะคะ นั่นแหละและทีนี้ ก็พอได้รับน้ำเกลือจนหมดกระปุกแล้วก็พักฟื้นน่าจะประมาณราวๆ2 ชั่วโมงนี่แหละค่ะ ทีนี้เขาก็ทำการโทรไปหาแฟนเราให้มารับเราเนาะ ก็ ถามว่าณตอนนั้นกลัวไหมที่เราคิดอยากจะไปทำ เรากลัวนะกลัวว่าเราจะไม่ฟื้นขึ้นมา คือแฟนเราแอนตี้มากเรื่องศัลยกรรมเรื่องพวกเนี้ยแต่เราเป็นคนที่ อยากเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองเป็นคนที่ดันทุรังด้วยตอนไปเสริมเนี่ยไม่ปรึกษาใครเลย ไม่ปรึกษาครอบครัวไม่บอกใครเลย จะไปเสริมนี่ก็ยังบอกกับแฟนรู้สึกว่าไม่กี่วันก่อนที่จะเสริมเอง ก่อนหน้านั้นก็ไม่พูดไม่บอกอะไรเลย นั่นแหละค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่เสริมหน้าอกนะ แต่คือช่วงนั้นเรา เห็นว่าแฟนอะ แบบ ชอบมองหน้าอกคนอื่นอะ เราหึงอะเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะ ทำให้ เขามองแต่เราให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราจะไปทำจริงๆเขาก็แอนตี้อะนะ แต่เราก็ไปทำเหมือนเดิม พอทำแล้วเขาก็ดู happy ดีนะคะ พอทำมาแล้วเนี่ยถามว่าพอใจไหม กุ้งก็พอใจนะ พอใจในระดับหนึ่ง ถามว่าพอใจกี่เปอร์เซ็นต์จาก 100% ก็ประมาณ 80% ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหน้าอกของกุ้งเนี่ย รู้สึกว่า มันคือคุณหมอใส่ไซส์ใหญ่เกินไปนะคะ หลังจากที่เราผ่าตัดเนี่ยเราก็ต้องไปให้คุณหมอตรวจเช็คด้วยว่าทุกอย่างโอเคไหม คือคุณหมอเขาเป็นคนพูดเองเลยว่าเขาให้ไซส์กุ้งอะใหญ่เกินไป เขาน่าจะให้ เราไซส์เล็กกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็สรุปว่า เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรให้เรานะ เขาก็บอกว่ามันก็พอได้อยู่อะไรเงี้ย ทุกวันนี้กุ้งก็ไม่ใส่เสื้อในนะ มันก็ดูใหญ่ นี่นะคะ หน้าอกกุ้งก็จะประมาณนี้นะ ที่ ถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ นี่เนาะ แล้วก็แผลเป็นค่ะ อีกข้าง มันดูใหญ่ เหมือนกับเราใส่เสื้อใน กุ้งก็เลยไม่ใส่ดีกว่า เพราะว่าถ้าเรา ยิ่งใส่เสื้อในเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ดูตูมกว่าเดิมอ่ะ กุ้งไม่ชอบ ทุกวันนี้กุ้งก็ไม่ใส่อีกอย่าง กุ้งก็บอกหมอเองด้วยแหละว่า กุ้งขอใส่ไซส์ที่ดูใหญ่พอดีตัวสำหรับกุ้ง ให้ดูสวยใส่เสื้อผ้าสวยอยากเพิ่มความมั่นใจ เพราะว่าทุกวันนี้หาไซส์เสื้อในไม่ได้เลยอะไรเงี้ย คุณหมอก็ ทำไซส์นี้ให้เรานะคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวกุ้งจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ หลังเสริมหลังที่ทุกอย่างมันเข้าที่แล้วกุ้งพอใจไหม มีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวกุ้งจะมาแชร์ประสบการณ์เนาะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ